เราจุดประกายและสร้างพลังแก่เยาวชน ผ่านการเรียนรู้และประสบการณ์จากธรรมชาติ เพื่อที่เยาวชนสามารถดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตั้งแต่ผมมาอยู่ที่ไทยมีคนชอบถามว่าทำงานอะไร จริงๆแล้วบางครั้งผมไม่รู้ต้องตอบยังไง ผมทำงานเกี่ยวกับ outdoor education Outdoor education ก็คือสอนเด็กนอกห้องเรียน มันมี 3 ส่วน มีกิจกรรมข้างนอกอย่างเช่นเดินป่า อะไรที่เป็นแนวผจญภัย หรือว่าที่อยู่ที่ธรรมชาติ ส่วนที่ 2 ก็คือสิ่งแวดล้อมศึกษา ซึ่งเราจะสอนเด็กเกี่ยวกับระบบนิเวศ สิ่งแวดล้อม มันสำคัญทำไมแล้วก็เราควรจะรักษามันยังไง ส่วนที่ 3 ก็คือพัฒนาการด้านสังคมและตัวเอง อย่างเช่นเวลาเด็กมาเข้าแคมป์เขาก็ต้องรับผิดชอบดูแลตัวเอง
เด็กที่มาเข้าแคมป์ได้ประสบการณ์อะไรจากที่นี่ อย่างแรกก็คือได้รู้จักกับธรรมชาติในรูปแบบที่ไม่มีสอนในห้องเรียนค่ะ ได้เรียนรู้ถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ได้เรียนรู้ถึงการเอาชีวิตรอดในท่ามกลางเวลาที่เขาได้ไปเดินป่า ไปเดินไนท์ซาฟารี มีหลายคนมากที่เขามีความสนใจที่อยากจะมาเป็นไกด์ในอนาคต ซึ่งแน่นอนว่าการที่เขาได้มาเปิดประสบการณ์ที่เนี่ย เหมือนเป็นการปลูกฝังในระดับที่หนึ่งที่ทำให้เขาได้เรียนรู้ในขั้นพื้นฐานว่าโลกนี้ป่ามีความสำคัญยังไงกับชีวิต กับมนุษย์กับระบบนิเวศ กับสิ่งมีชีวิตหลาย ๆ อย่างค่ะ
อย่างหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนเด็กๆที่มาแคมป์จะมีตารางการทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็มีสิ่งที่เด็กๆสามารถทำลงมือทำด้วยตัวเอง มันเป็นวินัยเล็กๆ แน่นอนว่าบางอย่างจะไม่ใช่สิ่งที่สร้างสิ่งใหญ่โต แต่มันจะเป็นสิ่งเล็กๆ ให้เขาได้เริ่มต้น แล้วก็ภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำ